พ่อไม่นอนเดี๋ยวพ่อจะไปข้างนอก เดี๋ยวพ่อไปข้างนอก พ่อไม่นอน เดี๋ยวพ่อจะไปข้างนอกเดี๋ยวพ่อไปข้างนอกหนูนอนก่อนพ่อไปข้างนอก พ่อไปนะบ๊ายบาย พ่อไปนะ พ่อไปแล้วนะมีตังค์ พ่อไปแล้ว พ่อจะไปข้างนอก บ๊ายบาย พ่อไปนะ พ่อไปนะ อยู่บ้านพ่อไม่ให้ไป พ่อไปนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายอยู่บ้านกับแม่เลยไป ไป พ่อไปแล้วพ่อไปเตะบอล พ่อไปแล้วนะ งอนทำไมเล่า งอนพ่อทำไม งอนพ่อทำไมล่ะอยู่บ้านกับแม่โอ้โหงอนอีกแล้ว หนูงอนพ่อทำไม หนูอยู่กับแม่นะพ่อไปนะ หอมแก้มพ่อกันเร็ว พ่อไปนะ ไปแล้ว งอนนะครับโอ้โหงอน งอน ดูหน้างอนดูทำหน้างอน